สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนง ขันทองครับทำอย่างไรนะครับจะมีเงินล้านเนี่ยหลังจากปลดเกษียณนะครับทางเว็บไซต์ Nerd Wallet เนี่ยได้ทำตารางออกมาเป็นสูตรเลยทีเดียวครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนอเมริกันเนี่ยต้องออมเท่าไหร่ถึงจะมีเงินใช้ หนึ่ง ล้านเหรียญเมื่อเกษียณอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับถ้าเริ่มออมเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยต้องเจียดเงินฝากนะครับหรือว่าเอาไปออมไว้เนี่ยจำนวนเงิน สี่ร้อยสิบห้า เหรียญต่อเดือน อายุ สามสิบ ปีเนี่ยต้องออม หกร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญต่อเดือน สามสิบห้า ปีต้องออม เก้าร้อยสิบสอง เหรียญต่อเดือน ส่วน สี่สิบ ปีเนี่ยแม้จะช้าหน่อยนะครับก็ต้องออมเยอะหน่อยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อเดือนนะครับโดยสมมติฐานว่าเงินที่ออมนั้นเอาไปลงทุนให้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและเมื่ออายุ หกสิบเจ็ด ปีจะมีเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญ ไว้ใช้ยามเกษียณนะครับอย่าลืมนะฮะยิ่งออมเร็วเท่าไหร่ยิ่งจะประสบความสำเร็จหรือว่าเข้าเส้นชัยเร็วเท่านั้นติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ